ต่อไปนะครับมาดูโจทย์ข้อที่4นะเขาบอกอย่างนี้ครับจากรูป ABCD เป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานนะ E เป็นจุดอยู่บนด้าน BC นะครับเส้นทแยงมุม BD ตัดกับ AE ที่จุด F ก็เหมือนดังรูปข้างล่างนะลาก DE นะครับทำให้รูปสามเหลี่ยม CDE มีพื้นที่ 5 ตารางหน่วย นะครับสามเหลี่ยม CDE ก็คือนี้นะครับเราเขียนเลยครับตรงนี้คือ5นะครับรูปสามเหลี่ยม BEF มีพื้นที่4ตารางหน่วยเราเขียนเลยนี้คือ4นะครับเสร็จแล้วก็ถามน้องว่ารูปสามเหลี่ยม AFD ตัวเนี้ยนะครับ มีพื้นที่กี่ตารางหน่วย นะครับข้อนี้นะครับมันมีทริคอยู่นิดเดียวเองนะครับถ้าน้องคิดแบบปกติเนี่ย ลากเส้นขนานหาสามเหลี่ยมคล้ายเนี่ยมันจะคิดไม่ออกนะครับ วิธีการคิดคืออย่างนี้ครับน้องลองดูนะครูจะแรงเงาให้ดูนะ ครับ น้องดูนะสามเหลี่ยม CDE เนี่ยมันคือตรงนี้นะ ครับเขาบอก5ตารางหน่วยนะครับสามเหลี่ยม BEF 4ตารางหน่วยคือพื้นที่ตรงนี้ นะครับ นะคราวนี้น้องลองดูครับถ้าครู แรงเงาตรงนี้เพิ่มครับ สามเหลี่ยม EFD ครับแรงเงาเพิ่ม นะครับน้องลองดูครับมันจะเป็นยังไงครับแรงเงาเพิ่มน้องจะพบว่านะครับ พื้นที่สามเหลี่ยมสามรูปนี้รวมกันเนี่ย นะ มันได้เป็นอะไร มันได้เป็นพื้นที่สามเหลี่ยม BCD นะครับเราดูนะผมก็เขียนไปครับ พื้นที่สามเหลี่ยม BCD นะมันเท่ากับอะไรครับ นะครับพื้นที่สามเหลี่ยม CDE นะ บวกพื้นที่สามเหลี่ยมอะไร BEF BEF นะ บวกพื้นที่สามเหลี่ยมอะไรครับ EFD เห็นนะ ครับก็คืออะไร CDE คือ5 BF คือ4 EFD ไม่รู้ก็ค้างไว้ นะครับทีนี้พื้นที่สามเหลี่ยม BCD เนี่ยนะครับมันเป็นสี่เหลี่ยมลักขนาดนะพื้นที่สามเหลี่ยม BCD มันคืออะไร มันคือ1/2ของ สี่เหลี่ยม ABCD ครับ งั้นเราได้ละ1/2ของสี่เหลี่ยม ABCD ก็คือเท่ากับ5บวก4ก็คือ9บวก พื้นที่สามเหลี่ยม EFD ครับ ต่อไป นะครับต่อไปครับ น้องลองดูนี้บ้างครับ ลองดูสามเหลี่ยมนี้บ้าง พื้นที่สามเหลี่ยมนี้บ้างนะลากเพิ่มนะครับ ลองดูครับพื้นที่สามเหลี่ยม ADE ครับ ดูนะ ADE มันคืออะไร มันคือพื้นที่สามเหลี่ยม AFD ครับ เดี๋ยวนะ บวกกับอะไร บวกกับ EFD เหมือนกันเลยนะครับ แล้วน้องดูพื้นที่สามเหลี่ยม ADE มันคืออะไรครับ ปรากฏ ADE เนี่ย มันเป็นสามเหลี่ยมนะที่มันมีฐานร่วมกันกับสี่เหลี่ยม ABCD นะ ความสูงก็เท่ากันอีกนะครับ ทีนี้เรารู้พื้นที่สามเหลี่ยมมันคืออะไร ครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่งของสี่เหลี่ยมครับงั้นพื้นที่สี่เหลี่ยม ADE ก็เท่ากับ1/2 ABCD เหมือนกันนะครับ ก็เท่ากับ AFD บวก EFD ครับทีนี้1/2กับ1/2เท่ากันอีกนะเนี่ยเท่ากันเท่ากันครับ ดังนั้นเราได้ว่าอะไรครับ ดังนั้นน้องก็จะได้ว่า9บวก EFD นะ ตรงนี้ครับนะจะเท่ากับพื้นที่สามเหลี่ยม AFD บวก EFD ถูกไหมครับ เท่ากันนะ ทีนี้ EFD EFD เท่ากันนะตัดทิ้งกันได้ครับ ดังนั้นน้องได้ละพื้นที่สามเหลี่ยม AFD เขาถามกี่ตารางหน่วยก็ตอบเลยครับ ดังนั้น พื้นที่สามเหลี่ยม AFD ก็คือ 9 ตารางหน่วยนั่นเองนะครับ มันข้อนี้ก็เลยตอบ 9 นะครับ